ถามอยู่เหมือนกันนอนกรนเป็นยังไงมันเกิดจากอะไรคะอาจารย์กิต
ค่ะนอนกรนเนี่ยเกิดจากการที่ทางเดินหายใจส่วนบนอุดตันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางเดินหายใจส่วนบนเนี่ยมันเกิดจากตรงไหนได้บ้างก็คือตั้งแต่จมูกไปจนถึงกล่องเสียงเลยนะคะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อุดตันจากลักษณะโครงสร้างแต่ว่าอาจจะอุดตันจากการหย่อนก็ได้อย่างเช่นคนอายุเยอะๆผอมๆแต่ว่ากรนได้ไหมกรนได้เพราะว่ามันมีการหย่อนอย่างนี้เป็นต้นเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นเยื่อบุจมูกบวม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีเนื้องอกในจมูกทอนซิลโตโคนลิ้นใหญ่ลิ้นไก่ยาวผนังช่องคอหนาช่องคอแคบคางหดพอคางมันหดแล้วมันจะดันโคนลิ้นไปข้างหลัง
ค่ะ
อะไรเงี้ยค่ะสรุปก็คืออะไรก็ได้ที่ทำให้ทางเดินหายใจเราตีบแคบ
ค่ะ
ทีนี้พอเวลาที่เรานอนนะคะโดยกลไกสรีระแล้วเนี่ยมันจะมีการหย่อนตอนนอนมากขึ้นอยู่แล้วโดยธรรมชาติพอมันหย่อนมาใช่ป่ะคะแล้วมันแคบอยู่แล้วแล้วมันก็ยังหย่อนอีกพอมีลมผ่านเร็วๆปุ๊บอวัยวะมันก็ตีกันเป็นเสียงกรนพอมันตีกันหนักเข้าหนักเข้ามันก็หยุดหายใจไปเลยได้ทีนี้ขึ้นอยู่กับความรุนแรงถ้าคนเป็นเยอะๆมันก็หยุดไปเลยทีนี้พอมันหยุดไปเลยเสร็จคนไข้จะรู้สึกเหมือน
ค่ะ ค่ะ
ต้องตื่นมาหายใจเฮือกเพราะว่าพอมันหยุดไปนานๆร่างกายจะมีปฏิกิริยาว่าเอ้ยต้องตื่นได้แล้วนะไม่งั้นเดี๋ยวมันแย่อย่างเงี้ยพอมันมีลมหายใจที่หยุดไปนานๆมันจะเกิดภาวะอะไรก็คือออกซิเจนตกได้
ค่ะ อื
เพราะมันไม่มีลมเข้าไปเราไม่ได้หายใจเข้าไปใช่ป่ะคะปอดก็ไม่มีลมไปแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนก็ตกพอออกซิเจนตกเสร็จมันก็มีภาวะแทรกซ้อนอย่างเช่นอะไรบ้างสมองเนี่ยแทนที่มันจะได้ออกซิเจนดีๆตอนนอนใช่ป่ะคะแทนที่มันจะได้พักผ่อนก็กลายเป็นออกซิเจนตก
ม ค่ะ
ตอนช่วงที่นอนเนี่ยตั้งแปดชั่วโมงเนี่ยก็จะมีปวดมึนหัวง่วงนอนซึมลงหลับใน
ค่ะ
มีผลต่ออารมณ์บางคนหงุดหงิดง่ายบางคนก็ดูแบบเหมือนคล้ายๆซึมลงอย่างเงี้ยค่ะสมาธิความคิดความจำไม่ดีถ้าเป็นตั้งแต่เด็กๆช่วงที่สมองกำลังเติบโตจะอาจจะส่งผลต่อ
โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ
ไอ คิว ความฉลาดได้เลยอันนี้เป็นมีวิจัยเลย
ค่ะ
ส่วนหัวใจอย่างเงี้ยค่ะแทนที่จะ ตอนนอนแทนที่มันจะได้พัก มันก็ทำงานหนักขึ้นเพราะว่ามันก็เซนว่าเอาร่างกายออกซิเจนตกนี่ตัวมันออกซิเจนตกมันก็ทำงานหนักทำงานหนักความดันก็สูงขึ้นได้หัวใจเต้นผิดจังหวะได้ทำงานหนักไปมากๆก็มีโอกาสที่จะหัวใจวายส่วนตัวมันก็ได้ออกซิเจนน้อยอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้เหมือนกันในอนาคตเพราะฉะนั้นภาวะแทรกซ้อนรุนแรงเยอะแยะมากมายเลยขึ้นอยู่กับความรุนแรงถ้าเบาสุดก็คือเสียงกรนเนี่ยอาจจะทำให้เพื่อนเราเนี่ยนอนไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ นอนไม่หลับ
ต้องมาปลุกเอ้ยนอนตะแคงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า
<laughs> ค่ะ
ถ้าเบาสุดก็อาจจะทำให้เพื่อนนอนไม่หลับแต่ถ้าเป็นหนักๆเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดภาวะพวกนี้ตามมาได้บางคนไปตามรักษาปลายเหตุอย่างเช่นความดันสูงกินยาไม่ลงอย่าลืมมาดูอ้าวอ้วนหรือเปล่า
ค่ะ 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 อ
อ้วนบางทีอ้วนเนี่ยเกี่ยวเหมือนกันเพราะว่า
ืม ค่ะ
มันไม่ได้หนาขึ้นแต่ข้างนอกแต่ว่าทางเดินหายใจข้างในมันแคบด้วยอ่าเบื้องต้นลองปรับพฤติกรรมดูถ้าเกิดว่าน้ำหนักเกินก็พยายามลดน้ำหนักให้เข้ามาสู่หุ่นปกติ
อืม ค่ะ ค่ะ
บางคนนอนตะแคงอาจจะดีลองไปดูว่านอนตะแคงดีไหมอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดมีโรคประจำตัวที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นภูมิแพ้จมูกบวมก็รักษาให้เรียบร้อยแล้วก็ลองลองดูว่ามีกินแอลกอฮอล์หรือว่ายาง่วงๆตอนก่อนนอนหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่ามีกินแอลกอฮอล์หรืออะไรพวกนี้ก็ลองหลีกเลี่ยงเพราะพวกนี้มันอาจจะทำให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การนอนเนี่ยมันหย่อนมากขึ้นแต่ถ้าไม่ดีขึ้นเพื่อนนอนไม่ได้มีภาวะแทรกซ้อนแล้วความดันสูงปี๊ดเป็นโรคหัวใจขาดเลือดเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วมีกรนร่วมด้วยอันนี้แนะนำพบแพทย์เพื่อรักษาดีกว่าเพราะว่าบางอย่างถ้าเกิดว่าเรารักษาบางทีพวกนี้มันอาจจะมีดีขึ้นได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ